รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าตะวันก็ส่องแสง สีแดงเป็นพลังใจ เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชไพร สร้างสายใยไว้หล่อเลี้ยงชุมชน ค้นคว้าวิจัยและศึกษา พัฒนาด้วยเทคโนโลยี ภารกิจประสบการณ์ที่ดี ช่วยให้มีขวัญและกำลังใจ ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร พบกับดิฉันขวัญชนกเจริญพกุไพศาลนะคะ เราพบกันเช่นเคยค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางมูลนายทีวีแห่งนี้นะคะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวสาระความรู้ด้านการเกษตรมานำเสนอกันค่ะ ช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ ไปพบกับช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมต้นกล้า และช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนกันครับ ทุกวันอาทิตย์ที่ 2 และ 4 ของเดือนแบบนี้ได้ทุกๆเดือนเลยนะครับ และในวันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรในอาเซียนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะเนื่องจากในปี 2558 ที่กำลังจะถึงนี้ ประเทศไทยของเราในฐานะหนึ่งในสมาชิกที่เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งอาเซียน รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำประเทศไทยไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนที่สมบูรณ์ ซึ่งทางกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมให้กับเกษตรกร ในเรื่องความรู้งานวิชาการด้านการเกษตร เพื่อเป็นกำแพงให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง
ปาล์มน้ำมันก็เป็นพืชตัวหนึ่งสำหรับประเทศไทยที่เราต้องเตรียมตัวและต้องเตรียมพร้อม และศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันสุราษฎร์ธานีซึ่งอยู่ภายใต้สถาบันพืชไร่และพืชทดแทนพลังงานกรมวิชาการเกษตร ก็มีหน้าที่รับภาระที่ในเรื่องของปาล์มน้ำมันทั้งในเรื่องพันธุ์ในเรื่องเทคโนโลยีการผลิตทั้งในเรื่องของการแปรรูปทุกสิ่งทุกอย่างกระบวนการผลิตของปาล์มน้ำมันทั้งระบบ
คุณผู้ชมคะปาล์มน้ำมันนั้นเป็นพืชน้ำมันชนิดหนึ่งเมื่อผ่านการสกัดมาเป็นน้ำมันปาล์มแล้วจะเป็นน้ำมันที่มีคุณประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นคุณประโยชน์ในด้านสารอาหารซึ่งประกอบไปด้วยกรดไขมันหลายชนิดอุดมไปด้วยวิตามิน E และวิตามิน A อีกทั้งยังสามารถเป็นวัตถุดิบหรือสารตั้งต้นในอุตสาหกรรมอื่นๆซึ่งปาล์มน้ำมันนั้นสามารถปลูกได้เพียงประมาณ 42 ประเทศทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งประเทศที่ส่งออกมากที่สุดในอาเซียนได้แก่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีการผลิตปาล์มน้ำมันมากที่สุดในภูมิภาคโดยมีการส่งออกที่ปริมาณ 20.1 ล้านตัน รองลงมาก็คือประเทศมาเลเซียปริมาณส่งออกประมาณ 17.2 ล้านตันซึ่งทั้งสองประเทศนี้มีส่วนแบ่งตลาดส่งออกน้ำมันปาล์มดิบคิดเป็นร้อยละ 89.69 ของปริมาณการส่งออกของโลกเลยทีเดียว
ถ้าเราเทียบเคียงกับประเทศอาเซียนด้วยกันเราก็อยู่ในอันดับที่ 3 แล้วงานวิจัยที่เรากำลังดำเนินการอย่างเต็มที่อยู่ตอนนี้ก็คือการทดสอบพันธุ์ลูกผสมโดยเฉพาะพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรคือลูกผสมสุราษฎร์ธานีถึงสุราษฎร์ธานี 8 ตอนนี้เรามีงานวิจัยอยู่ควบคุมอยู่ทุกภาคของประเทศ เพื่อจะเป็นฐานข้อมูลในวันต่อไปข้างหน้าว่าถ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะต้องปลูกปาล์มน้ำมันหรือภาคเหนือต้องปลูกปาล์มน้ำมันอย่างเงี้ยเราจะต้องมีงานวิจัยของเรารองรับอยู่ว่าพันธุ์สุราษฎร์ธานีไหนหรือว่าพันธุ์ตัวไหนที่มีความคงทนหรือว่าให้ผลผลิตสูงสุดในพื้นที่อย่างนั้นนะครับ
สำหรับประเทศไทยนั้นถือว่ามีการผลิตปาล์มน้ำมันที่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากความต้องการใช้น้ำมันปาล์มในประเทศเพิ่มขึ้นทั้งเพื่อการบริโภคและการผลิตไบโอดีเซลซึ่งถือว่าประเทศไทยนั้นสามารถผลิตน้ำมันปาล์มได้เพียงพอกับความต้องการใช้ภายในประเทศซึ่งทางภาครัฐก็มีส่วนช่วยส่งเสริมการปลูกปาล์มน้ำมันด้วยการขยายพื้นที่ปลูกในพื้นที่ใหม่ให้ใช้ตามเขตการใช้ที่ดินเพื่อเศรษฐกิจปาล์มน้ำมันและยังให้ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ปาล์มน้ำมันที่ใช้ปลูกในพื้นที่ใหม่และปลูกทดแทนสวนเก่าและยังให้เน้นการใช้เทคโนโลยีการจัดการสวนปาล์มน้ำมันที่ถูกต้องและเหมาะสมเพื่อให้ได้ผลผลิตและคุณภาพตามศักยภาพและมีการจัดตั้งโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มระดับชุมชนให้เหมาะสมกับศักยภาพการให้ผลผลิตในพื้นที่เพื่อลดต้นทุนค่าขนส่ง นอกจากนั้นยังกำหนดระบบการซื้อขายผลผลิตปาล์มสดตามมาตรฐานคุณภาพเพื่อแก้ปัญหาการเก็บปาล์มดิบ ซึ่งนี่ก็คือมาตรฐานการเตรียมความพร้อมให้กับเกษตรกรไทยในเรื่องของการผลิตปาล์มน้ำมันซึ่งมาตรฐานของปาล์มน้ำมันนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้คุณภาพและตรงตามความต้องการของตลาดเนื่องจากตลาดการค้าในอาเซียนนั้นถือได้ว่าเป็นตลาดที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการเกษตรในอาเซียนที่รายการได้นำมาฝากกันในวันนี้ครับ และมาติดตามช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนได้ใหม่ในสัปดาห์ที่ 2 และ 4 ของเดือนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
และสำหรับช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงใหม่ของรายการค่ะ ที่เราจะได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ในแวดวงการเกษตรของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 นี้ละค่ะ และสำหรับในช่วงต่อไปนะคะ เราจะนำเสนอเรื่องราวของปาล์มน้ำมันกันต่อเลยนะคะ ไปดูซิว่ากรมวิชาการเกษตรมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันมาฝากชาวสวนปาล์มน้ำมันกันบ้างค่ะ ติดตามจากน้องบับเบิ้ลกันเลยนะคะ กับช่วงของงานวิจัยสู่ไรนาค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เก๋ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ปเบอร์เดินทางมาที่ศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันสุราษฎร์ธานีค่ะ อยู่กับอาจารย์ออนรัตน์วงศรีค่ะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะสถานการณ์ปาล์มน้ำมันในประเทศไทยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อย่างที่ทราบกันว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยจะมีประโยชน์ในแง่ของเป็นทั้งสินค้าอุปโภคและบริโภค และปัจจุบันก็คือเป็นพลังงานทดแทนด้วย
ค่ะ อืมสำคัญมากเลย
ทำให้พื้นที่ปลูกปาล์มในประเทศไทยเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเกษตรกรก็จะมีการขยายพื้นที่ปลูกขึ้นไป
ค่ะ อืม
ในแง่ของเรื่องของการวิจัยเราก็มีการพัฒนาพันธุ์ที่จะยกระดับของผลผลิตให้สูงขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์แล้วบทบาทของสถาบันวิจัยของเราอะค่ะ มีงานวิจัยยังไงบ้างคะ
ศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันสุราษฎร์ธานีได้รับมอบหมายจากกรมวิชาการเกษตรให้ดำเนินการวิจัยปาล์มน้ำมัน
ค่ะ
ในทุกสาขาวิชาตั้งแต่เรื่องของการปรับปรุงพันธุ์
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของเทคโนโลยีการผลิตนะคะด้านอารักขาด้านการแปรรูป
อืม ค่ะ
ทั้งหมดครบวงจรในเรื่องของการวิจัยเพราะว่าถือเป็นศูนย์หลักที่มีปาล์มน้ำมันมากที่สุดในประเทศณขณะนี้นะคะ
อื ม ค่ะ เรียกว่าตั้งแต่พันธุ์เลยพื้นที่หรือถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตเลย
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็รวมไปจนกระทั่งเราขยายผลงานวิจัยโดยการผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้กับเกษตรกรนะคะ
ค่ะ อืมตอนนี้พันธุ์ไหนคะที่เราแนะนำให้เกษตรกรปลูกค่ะ
จริงๆเรามีการวิจัยปรับปรุงพันธุ์มาตั้งแต่ปี 2530 นะคะ
ค่ะอืม
แล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องมาเรื่อยๆเพื่อที่จะได้มีพันธุ์ดีนะคะ
ค่ะ
เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกร ณ ปัจจุบันพันธุ์ที่เพิ่งออกใหม่นะคะ ก็เป็นลูกผสมสุราษฎร์ธานี 7 นะคะ
อืมอาจารย์คะเราขั้นตอนในการผลิตพันธุ์สุราษฎร์ธานี7เนี่ยค่ะ เรามีวิธีการยังไงบ้างคะ
ลูกผสมสุราษฎร์ธานี 7 หลังจากที่เราดำเนินการปรับปรุงพันธุ์และเราทราบว่ามีลักษณะดีเด่นตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ย ประวัติของพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เราก็จะดูว่าแม่พันธุ์เนี่ยมีลักษณะดีเด่นอย่างไรบ้าง เราจะคัดเลือกต้นแม่พันธุ์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็พ่อพันธุ์ก็ดำเนินการเก็บรวบรวมละอองเกสรนะคะ ในต้นแม่พันธุ์ที่เราใช้เป็นแม่พันธุ์สำหรับผลิตลูกผสมสุราษฎร์ธานี 7เนี่ย เราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของการผสมปาล์มน้ำมัน เนื่องจากปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นพืชผสมข้าม ระบบของการผลิตพันธุ์เราจะต้องใช้ระบบปิด มีการคลุมถุง
ค่ะ
ก่อนดอกบานทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์
อืม ค่ะ
นะคะ โดยขั้นตอนเนี่ยจะเริ่ม ดำเนินการคลุมถุงนะคะ ตัดแต่งช่อดอกแล้วก็คลุมถุงนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นในระยะเวลาที่พร้อมผสมสำหรับดอกปาล์มน้ำมัน ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้จากการที่ดอกเนี่ยมีการเปลี่ยนสีของกลีบดอกจากสีครีมเป็นสีชมพู ระยะของการพร้อมผสมเนี่ยมีระยะเวลาไม่นานนักไม่เกิน 48 ชั่วโมง
อืม ค่ะ
ที่ศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการเป็นผู้ทำการผสมเกสรปาล์มน้ำมันนะคะ ก็จะนำละอองเกสรของพ่อพันธุ์ปาล์มน้ำมันไปผสมเกสร ในต้นแม่พันธุ์ของลูกผสมสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
7 หลังจากนั้นจะใช้เวลาในการดูแลรักษาประมาณ
อืม
5-6 เดือนก็จะสุกพร้อมเก็บเกี่ยว
ค่ะ อาจารย์แล้วพันธุ์สุราษฎร์ธานี7เนี่ยค่ะมีจุดเด่นยังไงบ้าง
ลักษณะที่เราจะคัดเลือกพันธุ์ลูกผสมที่ดีเนี่ยเราจะมีเกณฑ์มาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรวางไว้ซึ่งต้องได้มาตรฐานนั้นก่อนนะคะ
ค่ะ อืม
จะอิงมาตรฐานสากลของโลกเลยนะคะ
ค่ะ อย่างเช่นอย่างไรบ้างคะ
ก็คือ 1 ผลผลิตทลายสดเนี่ยจากค่าเฉลี่ย 4 ปีต้องไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
3.5 ตันต่อไร่ต่อปี
อืม
เปอร์เซ็นต์น้ำมันเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 22% และก็อาจจะมีลักษณะเด่นอื่นๆที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เช่นเนื้อใน
อืม อืม
ซึ่งสุราษฎร์ธานี 7เนี่ยก็ได้ข้อดีจากพ่อพันธุ์ของเขามาก็คือ
ค่ะ
ทำให้มีสัดส่วนของเนื้อในต่อผลเนี่ยสูงถึง 11% ซึ่งสูงกว่า พันธุ์อื่นๆที่เราพบด้วยนะคะ
อืมค่ะ
การปลูกของสุราษฎร์ 7เนี่ยเนื่องจากเป็นตระกูลที่มีลักษณะของลักษณะกลางๆนะคะ ระบบของการผลิตก็จะใช้ ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ระยะปลูกก็เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า9 คูณ9คูณ9 นะคะ
ค่ะ คือแต่ละด้านของสามเหลี่ยมเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านละเก้าเลย
ซึ่งปาล์มน้ำมันควรจะปลูกอย่างนั้นเพื่อให้การรับแสงเนี่ยได้มากที่สุดปาล์มจะสามารถสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
การใส่ปุ๋ยนะคะการเก็บเกี่ยว
อืม ค่ะ
ก็สามารถนำคำแนะนำของกรมเนี่ยไปปรับใช้กับพันธุ์นี้ได้เลย
ขออนุญาตไปชมเมล็ดพันธุ์ได้ไหมคะว่ามีหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่อาคารผลิตภัณฑ์เลยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมตามไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้บอบก็อยู่ที่อาคารผลิตเมล็ดพันธุ์ค่ะ จากทลายปาล์มใหญ่ๆนะคะ ถูกสับแยกมาเป็นช่อเล็กๆแบบนี้แล้วค่ะ
ค่ะขั้นตอนของการผลิตพันธุ์หลังจากที่เรานำทลายมาสู่อาคารนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะสับแยกออกเป็นช่อย่อย
อืม
จากนั้นก็จะบ่มให้ผลเนี่ยหลุดร่วงนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็นำผลไปเข้าเครื่องตีเพื่อให้แยกส่วนอื่นๆออก
อืม
แล้วก็จะได้เมล็ดเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยในกระบวนการของการผลิตเมล็ดเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อโรคและเชื้อราต่างๆ
ค่ะ เม็ดแบบนี้เลย
ก็จะมีการ
ค่ะ
ไปแช่สารเคมีนะคะ
จะเห็นเป็นสีชมพูชมพูแบบนี้เลย
สีชมพูค่ะเพื่อป้องกันกำจัดโรคที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างของการผลิตนะคะ
ค่ะ
เมล็ดทั้งหมดของปาล์มน้ำมันเนี่ยจะมีการพักตัวเมล็ดเหล่านี้เนี่ยเราจะบรรจุใส่ถุงพลาสติกนะคะ
อืม
ที่มีอากาศอยู่ภายในนำเข้าไปยังห้องร้อนที่มีอุณหภูมิ
ค่ะ อืม
39 ถึง 40 องศา นาน 60 วันเพื่อทำลายการพักตัวนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่นำออกจากห้องร้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาแช่น้ำเพิ่มความชื้นให้ยกระดับถึงประมาณ
อืม
22% หลังจากแช่น้ำจนได้ความชื้นที่ยกระดับตามความเหมาะสมแล้วนะคะ
นี้เลยใช่ไหมคะ
เราจะนำเมล็ดเหล่านี้ค่ะบรรจุในถุง แล้วก็ไปเข้ายังห้องเพาะเมล็ดนะคะ เมล็ดก็จะมีการงอกนะคะภายใน
จะเห็นเริ่มงอกที่ขั้วใช่ไหมคะ
เริ่มงอกค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะที่เป็นเมล็ดที่เริ่มงอกแล้ว
อืมอย่างนี้เลย
หลังจากนั้นก็จะมีการบรรจุ นะคะใส่ภาชนะนะคะเพื่อกันการกระแทกเนี่ยค่ะมีเม็ดโฟม
ค่ะ อ๋อ
เป็นแพ็กเกจของกรมวิชาการเกษตร
ค่ะ
บรรจุในถุงนะคะประมาณ 250 เมล็ด แล้วก็จัดไปยังผู้ที่มีการสั่งเมล็ดปาล์มไว้
อาจารย์คะแล้วแนวทางของศูนย์เราเนี่ยค่ะในอนาคตเรามีการวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
เราจะหาพันธุ์ที่มีศักยภาพที่ให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงขึ้นไป แล้วก็มีลักษณะของ ต้นเตี้ยเพื่อที่จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ง่าย ช่วงระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวจะได้ยาวนานขึ้น
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นแนวทางของการวิจัยในด้านของการปรับปรุงพันธุ์
อืม
นะคะ ส่วนด้านอื่นๆในสาขาวิชาอื่นก็มีการปรับปรุงเหมือนกัน เช่น การจัดการสวนที่เหมาะสมนะคะ ที่มีประสิทธิภาพเพื่อลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร
แล้วถ้าสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันค่ะการเพิ่มผลผลิตการจัดการสวนด้วยจะขอข้อมูลได้ที่ไหนอะ
จะมีศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันนะคะ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีและที่กระบี่
คุณผู้ชมคะปาล์มน้ำมันพันธุ์สุราษฎร์ธานี 7 ค่ะถือเป็นปาล์มสายพันธุ์ใหม่นะคะที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้กับเกษตรกรค่ะและยังเป็นการเพิ่มตัวเลขทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะแผนพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มได้มีเป้าหมายที่จะเพิ่มผลผลิตโดยรวมของประเทศโดยการขยายพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันและเพิ่มศักยภาพการผลิตซึ่งปัจจัยที่สำคัญประการหนึ่งคือศักยภาพของพันธุ์ดังนั้นเพื่อให้พันธุ์ปาล์มน้ำมันที่มีศักยภาพในการให้ผลผลิตสูงขึ้นกว่าพันธุ์เดิมและเหมาะสมที่จะปลูกในสภาพแวดล้อมของประเทศไทย สำหรับสนับสนุนแผนการขยายพื้นที่ปลูก ซึ่งจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตปาล์มน้ำมันโดยรวม ซึ่งทางกรมวิชาการเกษตร ได้เริ่มโครงการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ปาล์มน้ำมัน มาตั้งแต่ปี 2530 โดยมีศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันสุราษฎร์ธานีเป็นผู้ดูแล ซึ่งเป้าหมายของโครงการนั้นเพื่อให้ได้พันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสมที่มีศักยภาพ ให้ผลผลิตทลายสด เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 3.5 ตันต่อไร่ต่อปี ซึ่งปาล์มน้ำมันพันธุ์สุราษฎร์ธานี 7 นั้น มีลักษณะเด่น คือให้ผลผลิตทลายสด สูงเฉลี่ย 3.6 ตันต่อไร่ต่อปี ซึ่งถือว่าสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรเลยทีเดียวค่ะ และต่อจากนี้นะคะ น้องบับเบิลจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอีกหนึ่งเกษตรกรที่นำเอาปาล์มน้ำมันพันธุ์สุราษฎร์ธานี 7 ไปปลูกค่ะ ไปติดตามกันนะคะว่าจะประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใดค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้บอบก็อยู่ที่สวนปาล์มน้ำมันค่ะของคุณลุงโกวิทนพคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณลุงปลูกปาล์มน้ำมันมากี่ปีแล้วคะ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วแล้วก่อนที่จะปลูกปาล์มน้ำมันคุณลุงปลูกอะไรมาก่อนคะ
ครับ ปลูกนาข้าวมาก่อนทำนาข้าวมาก่อนตอนนั้นนะ
อ๋อเป็นนาข้าวก่อนพื้นที่ตรงนี้เลยนะ
ครับ ครับ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาปลูกปาล์มน้ำมันล่ะคะ
ศูนย์วิจัยนะศูนย์วิจัย ให้
อืม
มาเผยแพร่ให้
ค่ะ
ชักชวนให้ปลูกปาล์มน้ำมันลองดู
ค่ะ อย่างนี้พื้นที่ทั้งสวนตรงนี้นี่เป็น
ครับ
พันธุ์สุราษฎร์ธานี7เลย
ครับ
ทำไมเราถึงสนใจปลูกพันธุ์นี้ล่ะคะ
วันนี้ศูนย์วิจัยเขา กำลังก่อตั้งแรกเริ่มขึ้นมาให้
ค่ะ
ชาวสวน ปาล์มเนี้ยทดลองปลูกดู
อืม
ครับ
แล้วพอเราปลูกเองแล้วเป็นไงบ้างผลผลิต
ก็ได้ผล ดีมากได้ผลดีมาก
อืม แล้วพอเราได้พันธุ์มาค่ะจากศูนย์วิจัยแล้วเรามีขั้นตอนในการปลูกปาล์มยังไงบ้างคะ
ก็ปลูก แบบวิธีเหมือนที่เขาปลูกกันนั่นแหละครับ
แล้วเรามีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะในสวนของเรา
ก็ ใส่ปุ๋ย ไดหญ้าอะไรให้ เราดูแลอยู่ตลอดเวลา
อืม
ดูแลให้เรียบร้อยให้สะอาด
จะเห็นพื้นที่สวนของคุณลุงนะคะจะมีเรียกว่าเป็นใบเป็นทางของมันวางไว้เต็มเลยอะคุณลุง
ใช่เมื่อมันละลายมันพุกแล้วก็เป็นปุ๋ยอีก
ค่ะ ก็จะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะคะสม่ำเสมอด้วยนะคะต้องเริ่มต้นจากสายพันธุ์เลยที่มีคุณภาพดีอย่างเช่นสุราษฎร์ธานี7ค่ะบวกกับการจัดการพื้นที่ในสวนของเราให้มีคุณภาพนะคะก็จะได้ผลผลิตที่ประสิทธิภาพดีด้วยค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ใช่ อ่า ครับครับครับ
ขอบคุณน้องบับเบิ้ลนะคะที่นำเรื่องราวที่น่าสนใจของปาล์มน้ำมันมาฝากกันค่ะ ซึ่งการพัฒนาสายพันธุ์ปาล์มน้ำมันของศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันสุราษฎร์ธานีนั้น ถือได้ว่าเป็นความตั้งใจอย่างยิ่งเลยนะคะ ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ ในการที่จะพัฒนาศักยภาพของอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของประเทศไทย ให้ทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียก็ตามค่ะ และในช่วงต่อไปนะคะ ติดตามกันเลยนะคะว่าเล่าข่าวเกษตรวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจมาฝากกันบ้างค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ สัปดาห์นี้มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงการเกษตรมากมายเลยทีเดียวนะคะ เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ห้องพึ่งบุญสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขตจตุจักร กรุงเทพ มีการจัดสัมมนาในหัวข้อเรื่อง ความก้าวหน้าเกษตรดีที่เหมาะสมของไทย ซึ่งในการสัมมนาครั้งนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะให้โอกาสหน่วยงานที่รับผิดชอบและเกี่ยวข้อง ได้มานำเสนอความก้าวหน้าการดำเนินงาน และก็สร้างความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจ รวมไปถึงเกษตรกรก็จะได้รับความรู้ความสำคัญ และความมั่นใจในการผลิตระบบเกษตรดีที่เหมาะสมตามหลัก GAP ค่ะอีกทั้งภาคเอกชนผู้บริโภคตลอดจนนักวิชาการนะคะ ก็มีโอกาสรับทราบข้อมูลและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาการผลิตทางการเกษตรของประเทศไทยค่ะ ทั้งนี้ภายในงานนะคะยังได้รับเกียรติจากนายสุวิทย์ชัยเกียรติยศ รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร มาเป็นผู้บรรยายพิเศษในหัวข้อ การดำเนินการรับรอง GAP ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ
สำหรับเรื่องของการตรวจรับรอง GAP ของกรมวิชาการเกษตรนะครับ เราถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้ยุทธศาสตร์อาหารปลอดภัยของกรมวิชาการเกษตรครับ โดยหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องเป็นหน่วยตรวจรับรองและหน่วยที่จะ ออกใบคิวให้กับเกษตรกรที่มาร่วมโครงการนะครับ ความสำคัญของเรื่องของ GAP เนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรได้ตระหนักดีว่านอกเหนือจากเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องของความปลอดภัยแล้วเนี่ยนะครับ GAP ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการส่งออกเนื่องจากการในการค้าของบางประเทศนั้นได้กำหนดเรื่องของ GAP ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องการในแปลงปลูกของเกษตรกร ซึ่งถือเป็นระดับต้นน้ำนอกเหนือจาก GMP ซึ่งเป็นระดับกลางน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นในบางประเทศเนี่ยได้กำหนดเงื่อนไขไว้เราก็ต้องปฏิบัติตามเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยได้ไปสู่ตลาดที่ต้องการได้นะครับ
มาต่อกันด้วยข่าวที่ 2 ของเรื่องเล่าข่าวเกษตรกันค่ะ ทางกรมวิชาการเกษตรได้จัดสัมมนาในหัวข้อเรื่อง ขี้ลืม ความจำเสื่อม น้ำมันมะพร้าวอาจช่วยได้ ซึ่งได้จัดที่ห้องประชุม 314 ชั้น 3 ตึกกสิกรรม กรมวิชาการเกษตร การสัมมนาในครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากนายสุวิทย์ชัยเกียรติยศ รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร มาเป็นประธานในการเปิดงานค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นนะคะ ก็เป็นรูปแบบลักษณะของการบรรยาย ถึงปัญหาและวิธีการป้องกันโรคความจำเสื่อม ซึ่งหัวข้อหลักๆ ก็จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสำหรับการบริโภคเพื่อสุขภาพ และช่วยเสริมสร้างพลังสมอง ซึ่งถือเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมสัมมนาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ส่วนข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับการจัดประชุมวิชาการอารักขาพืชแห่งชาติครั้งที่ 11 ภายใต้หัวข้ออารักขาพืชไทยก้าวไกลในประชาคมอาเซียนค่ะซึ่งจัดขึ้นวันที่ 26-28 พฤศจิกายนนี้ณโรงแรมเซ็นทรัลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดขอนแก่นซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะคะก็เพื่อนำเสนอผลงานวิชาการแลกเปลี่ยนความรู้การพัฒนางานด้านวิทยาการอารักขาพืชที่เป็นประโยชน์อย่างครบวงจรค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าประเทศในอาเซียนที่ส่งออกน้ำมันปาล์มมากที่สุดคือประเทศอะไร 1. อินโดนีเซีย 2. มาเลเซีย ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าแมลงชนิดใดที่ทางกรมวิชาการเกษตรนำมาใช้ในการควบคุมหนอนหัวดำในมะพร้าวคำตอบก็คือแตนเบียนนั่นเองค่ะ นี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี2ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี5ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ1เล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะปาล์มน้ำมันนั้นถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศที่มีศักยภาพสูงนะคะทั้งในเรื่องของการผลิตและเรื่องของการตลาดด้วยค่ะโดยอุตสาหกรรมน้ำมันพืชของไทยนั้นนะคะได้ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมที่มีความเกี่ยวเนื่องกับน้ำมันค่ะในการนำไปผลิตทั้งไบโอดีเซลรวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะโดยมีข้อดีหลายด้านค่ะโดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าอุตสาหกรรมน้ำมันพืชชนิดอื่นๆด้วยนะคะที่สำคัญค่ะมีความต้องการบริโภคในประเทศสูงขึ้นต่อเนื่องทุกปีทุกปีด้วยค่ะและด้วยเหตุนี้แหละค่ะศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันสุราษฎร์ธานีจึงได้ทำการพัฒนาสายพันธุ์ปาล์มน้ำมันสุราษฎร์ธานี 7 ขึ้นมานะคะทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวเกษตรกรสวนปาล์มน้ำมันค่ะให้ได้มีผลผลิตที่มีปริมาณมากขึ้นแล้วก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะวันอาทิตย์หน้าเวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะ
เป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง